สวัสดีครับ เช้านี้ วันนี้วันอังคารเช้าวันอังคารนะฮะ ก็เดี๋ยว เราจะไป ท่องเที่ยวกัน พรุ่งนี้ก็ จะได้สอนป้าวรรณาช่วยป้าวรรณานะ ก็เดี๋ยวทำคลิปกันสนุกสนุก มันมีคอมเมนต์ ใครว่ามาคอมเมนต์ คอมเมนต์ครอบคลิปที่ผมบอกว่าตถาคต ปัญญาไม่ใช่การคิดเอานะตถาตาเนี่ย มันมีคนหนึ่งไอ้ทองอะไรเนี่ย เอ่อทองไทยเลย คนที่ยังไม่เป็นอรหันต์พระศาสดาให้ยึดลม มันมันมาคอมเมนต์ มึงจะยึดลมได้ไงพุทธเจ้าสอนไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นไอ้เวรเสือกยึดอีก มึงนี่ปัญญาอ่อนมึงขัดแย้ง พระศาสดาให้ยึดลมหรือกายาคตาสติก่อน มันมีแต่พวก สาวกนอกคอกที่ที่มา พูด ไม่มีหรอก พระศาสดาให้ยึดลมหรือกายาคตาสติก่อนเพื่อละทุกอย่าง สุดท้ายก็ให้ละลมหายใจครับ มึงโง่เหลือเกิน แล้วพระศาสดาไม่บอกเลยไอ้ผู้ละนั่นแหละคือกิเลส พระศาสดาไม่บอกมึงเหรอ มึงรู้ดีไปหมด เออ ของมันไม่เที่ยงแล้วมึงไปละกันอะไรกันมึงเอาอะไรไปละเอาตัวตนมึงอะไรไปละ ตอนแรกไม่รู้กูก็ไม่เห็นละ เออพอรู้แล้วเดี๋ยวพากันละชิบหายเลย ความพอใจไม่พอใจน่ะไปยึดเอาไอ้ลมนู่นปัญญาอ่อนพวกมึงอะ ลมหายใจมันก็หายใจของมันไปยึดเอาก็ยิ่งอึดอัดลำบาก แล้วไปกล่าวตู่พุทธเจ้าพวกมึงนี่จังไร เออมีแต่หลวงปู่หลวงตา หลวงอะไรก็ไม่รู้แต่เขียนสอนกันมาเนี่ยนะผิดๆนั่นนะ เออ พุทธเจ้าบอกลมหายใจก็ไม่เที่ยง ตาก็ไม่เที่ยงหูก็ไม่เที่ยงจมูกก็ไม่เที่ยงปากก็ไม่เที่ยงลิ้นกายใจไม่เที่ยงสักอย่างรูปขันธ์ห้าอายตนะหกมึงเอาอะไรไปละมึงเอาความรู้ที่มึงได้ยินมาใช่ไหมเขาเรียกว่ามานะ เออแล้วก็สร้างอัตตาตัวตนน่ะรู้เยอะพวกมึงอ่ะแล้วก็กล่าวตู่พระพุทธเจ้า อืม กูก็หายใจดีๆกูก็สบายพอกูกำหนดลมหายใจ กูยึดลมหายใจกูลำบากทันทีเลยกูทำอะไรลำบากเลยจะกิน จะนอนจะทำอะไรรู้สึกว่าอึดอัดไม่เป็นธรรมชาติ พวกมึงเนี่ยโยนความผิดให้พระพุทธเจ้าพวกมึงเนี่ย แล้วก็ฟังฟังเข้ามาแล้วก็เชื่อตามๆกันมาพวกมึงเนี่ยพอได้ไปฟังแล้วได้รู้แล้วก็หลง เออ บอกไม่มีอะไรละอะไรหรอก ทุกอย่างมันไม่เที่ยง มึงละเสียงมึงได้ไหมไอ้ห่าเวลามึงพูดอ่ะมึงอย่าให้มีเสียงออก แหกปากออกมาแล้วก็ละ อย่าให้มันได้ยินละเสียงทางหูอ่ะ อืม เออเวลามึงอิ่มหรือมึงหิวข้าวมึงก็ละไม่ให้มันหิวดิ เออ ปัญญาอ่อนพวกมึงเนี่ย แล้วเถอะ อืม ไอ้พวกความเชื่อผิดๆเนี่ยมาสอน คนที่แม่งหลงยึดมั่นถือมั่นไอ้คนโง่แม่งก็เชื่อง่ายเลยนะ ไอ้พวกบัวใต้น้ำอ่ะ เออแล้วก็กล่าวโทษพระพุทธเจ้าหาพระพุทธเจ้าให้ ยึดลมบ้างให้ อานาปานสติให้ กรรมสร้างกรรมฐานปัญญาอ่อนมันขัดแย้งหมดอ่ะ อืมสิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์ อ่าอุปทาน คือความยึดมั่นถือมั่น เออ หมดความยึดมั่นถือมั่นก็หมดทุกข์ ทุกข์ทางจิตอะ เหลือแต่ทุกข์ทางกาย เออปัญญาอ่อนพวกมึงอะ สิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์เจตนาคือกรรมที่ไม่สร้างกรรมฐานฝึกสติฝึกสมาธิ เออ มันฝึกยังไงในเมื่อทุกคนมันก็มีอยู่แล้วเนี่ยมึงไม่มีสติตอนนี้คนธรรมดามึงเอาหัวไปโขกปูนให้แตกสิ เออมีคุณวิเศษทันทีละมึงอะ โขกแล้วเจ็บทันทีรู้ล่วงหน้าด้วย เออเวลากินข้าวเนี่ยกูก็เห็นตักใส่ปากถูกด้วยนะ เนี่ยเพราะมันขาดปัญญาถูกคนโง่มาสอนพาไปหลงไปหมด เออพระเจ้าท่านสอนดีอยู่แล้วความไม่เที่ยง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เออแต่พวกนี้ยิ่งยึดมั่นถือมั่น เข้าไปใหญ่ตรงกันข้ามทำตรงกันข้ามพวกบอกว่าสติมีอยู่แล้วในมรรคมีองค์แปดพวกนี้ก็ไปฝึกสติ อืม สัมมาสติสัมมาสมาธิพวกนี้ไปฝึกสมาธิเออ พระเจ้าพูดเรื่องมรรคพวกนี้ไปแบกศีล มันขัดแย้งไหมนะ ไปรักษาสติ ให้มีตลอดไปรักษาสมาธิพระเจ้าว่ามันไม่เที่ยง สิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์ เพราะมันไม่เที่ยงมันไม่มีอะไรรักษาอะไรได้หรอก นะฮะเพราะของมันไม่เที่ยง เจตนาคือกรรมกรรมคือการกระทำฐานคือที่ตั้งที่อยู่ใหม่ของภพภูมิมึงไปอยู่ดูลมหายใจมึงได้หาฐานอยู่ใหม่ หาภพภูมิใหม่อยู่ อยู่แบบมนุษย์ไม่ได้อยู่แบบธรรมชาติไม่ได้ต้องหาที่สถิตในพวกมึงอะโลกของวิญญาณ โง่เนี่ยโง่หลายตายซะ บางทีก็หลงนู่นนะ ไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำปิดวาจา ไปบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญเพียรหาอะไรมึงหนีจากโลก มึงอยู่กับโลกไม่ได้พวกมึงอะ โลกมีกิเลสแต่สักพักนึงก็มาเอาข้าวขอข้าวเขากินเนี่ย นะชาวบ้านนี่แหละคนโลกโลกนี่แหละเอาข้าวมึงกินอะ เที่ยวโทษนู่นโทษนี่ไปหมดมึงไม่เคยโทษตัวเอง ไม่เคยมองเห็นตัวเองว่าตัวเองหลงยึดมั่นถือมั่นอะไร อะไรก็กล่าวอ้างพระศาสดา มึงเกิดทันหรือไง มึงเคยเห็นเหรอพระเจ้าเป็นตัวยังไง มึงต้องถามกูเนี่ยกูเห็นกูเห็นเต็มตาเลย อืมพอพานรอเรือสระอะนะ พอพานสระอุทอทหารทอทงสระเอจอจานไม่โทสระอานะพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าของมึงอะคือรูปปั้นของมึงอะ กราบไหว้แล้วก็ขอพรกันขอให้ร่ำให้รวย เห็นไหมไอ้ซีพีอ่ะ เขาไม่เห็นต้องขอพรเลยเขารวยเอารวยเอา คนที่จะรวยคือคนที่ทำมาหากินเว้ยไม่ใช่ไปนั่งอ้อนวอนขอ ไม่งั้นก็พวกที่ เขามีทุนอยู่แล้ว ตระกูลเขาดีอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เท่ากัน ความจริงแล้วเนี่ยผมเนี่ย เป็นลูกพระราชานะแต่ผมถูกเปลี่ยนตัวมาเฉยๆนะ เออ เป็นลูกพระราชาแต่โดนขโมยออกมานะฮะ ก็เลย ตามหาพ่อแม่ไม่เจอแล้วตอนนี้ พวกปัญญาอ่อน อะไรก็โทษพุทธเจ้าอ้างพุทธเจ้า พระศาสดา ยังกับมึงเกิดทัน อืมกูว่ามึงดูแลพ่อแม่มึงอะดีกว่า นะ พระศาสดาก็ไม่ได้ช่วยมึงอิ่มข้าวหรอกมึงก็ต้องไปทำมาหากินนะ พุทธเจ้าท่านเหลือไว้แค่ คำสอนบางส่วนนะที่เป็นแก่นแต่ไอ้พวกเปลือกกระพี้นี่มันเอามากลบหมด มันพาไปทำผิดทางหมดนะ แล้วก็หลงกันอยู่นั่นนะ นะ อืม ถ้าใครต้องการเห็นความจริงต้องการพ้นออกจากความเชื่อ สัญญากรรม หรือวัฏฏะสงสารก็ต้องมาที่นี่ที่เดียวนะต้องมาหาอาจารย์วิทย์เท่านั้นเนี่ยมาตามเงื่อนไขและกติกานี่เว้ยไม่ใช่ ใครว่าไม่รู้มาคอมเมนต์อ่ะอาจารย์วิทย์ถืออยู่ไหนผมติดนิดเดียวขอเบอร์โทรหน่อยโถไอ้พวกมึงเนี่ยไอ้โง่ นอนอยู่บ้านอยากบรรลุธรรม อืม มึงเป็นใครมึงมาสั่งกูอ่ะ เออ มึงเป็นพ่อกูหรือไงมึงต้องมาหากูนี่ เออ ปัญญาอ่อนนอนอยู่บ้านอย่าไปรู้ธรรม พวกมึงไม่เสียสละอะไรหรอก โอเคเดี๋ยว ได้เวลาแล้ว เดินทาง โอเคนะฮะคลิปนี้เขาจบแค่นี้ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้พวกไอ้อ้างแต่พระพุทธเจ้าอ้างแต่พระศาสดาแต่พวกมึงทำตนกันข้ามหมดเลยโอเคครับ สาธุครับสวัสดีครับ